มาแล้วครับดอกแรกแหกมันครับภารกิจตามหาเห็ดเผิงมัน เอา ครับ ดอกกำลังงาม กำลังพอแกง ไปหาต่อ ต้องมีอีกครับหาเพิ่มต่อเนาะ เจออีกแล้วครับดอกที่สามครับ ไปเบิ่งว่าอยู่จังไดดอกที่สาม ครับ แต่ดอกนี้ก็ใหญ่เติบเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ นี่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  นั่น เออ นี่ครับนั่นนั่นนั่นเห็นไป เออ พอครับดอกที่สามมันมัน มันอีกแล้วครับมือนี้ อย่าขึ้นมาเบิ่งครับ นั่น ได้มาอีกแล้วครับสามดอก โอ้โหครับผมเออ อ่ะสิว่าได้ แกงหมอใหญ่จะติมือนี่ มันอยู่มันอยู่ มาเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ไป เบิ่งไปต้องกัน มันมันมาเนี่ยนะครับ ไป ลุยต่อ อึ๊บ นะ ไป ลุยกันครับลุยต่อลุยต่อเออ ดอกที่สองตามมาครับอ่ะ มันมันละมือนี่ครับ บางคนก็อาจจะ บ่สังเกตเนาะครับก็อาจจะบ่เห็นครับว่ามันเกิดอยู่จังใด นี่แหละครับ บ่สังเกตอีหลีบ่เห็นดิ นี่ครับ เห็นไป นี่เห็นไป นี่ โอ้ย อยู่ใต้พุ่มไม้ เห็นไหมครับอยู่ใต้พุ่มไม้นี่ ได้แถมหลีอยู่จังซี่ หาเจ้าวัด มันเฒ่าจักหน่อย เอาเฒ่าก็เอา ครับดอกที่สองตามมา หอมอยู่ ครับลองหากัน ตามนี้อีก มาสองดอกแล้ว ครับ ไปลุยกันต่ออีก ครับเอาสรุปผลงานครับ ภารกิจเก็บเห็ดเผิ่งมัน <laughs> ได้แกงหนึ่งครับ <laughs> พอได้แกงอยู่ ถึงฟ้ากับมืดมาแล้วครับ ได้แกงแล้วก็ซ้ำนี่แหละครับเข้าบ้านแล้วบัน อ่ะ เอาครับเอา แล้วเลี้ยงอยู่ดอกเอา สวัสดีครับ